สวัสดีค่ะ พบกับ Apo Astro เจ็ดห้า ดูดวงชะตาไพ่ยิปซี เป็นการดูดวงของครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ในครึ่งปีนี้ดูว่าลัคนาราศีเมษจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ อาจจะไม่ได้มีเวลาทำมากนักเลยขอสรุปรวมให้ เพราะฉะนั้นก็จะทำรวมไปเลยในเดือนนี้ให้สรุปยอดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมว่าชาวลัคนาราศีเมษหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม จะมีความเป็นไปอย่างไรบ้าง ก็ยังไงก็แล้วแต่การดูดวงมันเป็นเหมือนเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรคอยเป็นคอยเป็นคนให้กำลังใจกันเนาะ เพราะฉะนั้นอันไหนดีไหนใช่ก็เก็บเป็นกำลังใจให้กับตัวเอง ไม่ดีไม่ใช่ปล่อยผ่านไปค่ะ ถือเป็นคำเตือนไม่ใช่ก็ดีแล้วไม่ต้องมาเกิดกับเรา เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนใช้วิจารณ์มาดูกันเลยค่ะว่าชาวลัคนาราศีเมษไพ่ตัวตนจะเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ตัวตนบอกว่าตัวคุณนั้นมีความรอบคอบ เดือนนี้ตั้งแต่กรกฎาคมเนี่ยวันที่หนึ่งเป็นต้นไปเลยค่ะ คุณจะมีสติแล้วก็รอบคอบมากขึ้น เหมือนคุณจะเป็นคนที่ทำให้ตัวเองเข้าใจโลกมากขึ้น แล้วเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น คุณจะปรับทุกสิ่งทุกอย่างให้มันลงตัวมากขึ้น คุณเป็นคนที่มีจิตใจดีงามอยู่แล้ว เนื่องจากคุณเป็นคนที่รักพวกพ้อง รักเผ่าพันธุ์ หรือรักญาติมิตรอะ คุณเป็นคนจริงใจกับคน และเป็นคนที่เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแล หรือมีอะไรที่ทำให้คุณมีสติอยู่เสมออะ ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะตั้งใจทำให้ดี แล้วคุณจะฟัง แล้วก็ให้ทางออกกับคนอื่นได้เสมอ คุณจะฟังเสียงของคนอื่นก่อนว่าเขาต้องการอะไร หรือคุณเองนั้นควรจะให้ความช่วยเหลืออะไรกับใครแบบไหน เพราะฉะนั้นตัวคุณเองในตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปลายปีนี้คุณจะเป็นคนที่มีสติและมีเหตุผลมาก คุณจะเข้าใจกับสิ่งต่างๆที่ผ่านมาในอดีต ไม่ว่าใครจะทำอะไรผิดพลาดหรืออะไร คุณจะพร้อมที่จะให้อภัย และคุณก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำ และตัวคุณเองอ่ะจะเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาก สำหรับตัวคุณมีความตั้งใจเลยว่าตัวคุณเองนั้นจะตั้งหลักปักฐานทำชีวิตให้มั่นคง แล้วคุณก็มุ่งมั่นหาทางออก แล้วหาวิธีที่จะทำให้ชีวิตนั้นผ่านอุปสรรคหรือสร้างหลักฐานความมั่นคงมั่งคั่งในชีวิตได้ และคุณก็พร้อมที่จะช่วยเหลือคนอื่น หรือในอีกมุมหนึ่งคุณก็เป็นคนที่คอยประคองคนอื่นมาตลอด และตอน ตอนนี้มันถึงเวลาที่เขาจะมากลับมาตอบแทนคุณแล้วก็ได้ ประมาณนั้นนะคะ ใน ในช่วงนี้ตั้งแต่นี้ไปอ่ะคุณจะเป็นคนมีสติมาก ตัวตนของคุณเนี่ยจะเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาก จะรับรู้รับฟังและเข้าใจเหตุผลอื่น เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันดีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเชื่อมั่นเถอะค่ะว่าสิ่งที่คุณทำดีไว้ คนก็จะกลับมาเคารพคุณ และคุณเองก็จะเคารพคนอื่นเช่นกัน เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นไปเนี่ย จิตใจของคุณมันเหมือนจะเป็นคนที่มีความหนักแน่น แล้วก็พร้อมที่จะให้อภัย พร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรค คุณเป็นคนที่มีความยึดมั่นในสิ่งดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นเถอะค่ะว่าสิ่งดีที่คุณทำอยู่เนี่ย มันจะทำ ทำให้คุณอะไปพบกับอะไรที่ดีๆ หรือไม่คุณจะได้กัลยาณมิตรใหม่ เป็นเด็กๆที่เขามา ให้ความเคารพคุณ แล้วก็มาขอคำปรึกษากับคุณ หรือเป็นคนที่อยากที่จะมาให้คุณน่ะ เอ่อ เป็นผู้นำกับเขา หรือหาทางออกให้กับเขา แล้วคุณก็ทำได้ เพราะฉะนั้นในช่วงห้วงเวลาเนี้ย คุณตั้งสติให้ดีค่ะ ควบคุมตัวเองอยู่ในศีลธรรมอันดี แล้วคุณน่ะจะได้พบกับกัลยาณมิตรใหม่ แล้วคุณจะมีโอกาสได้เปิดสิ่งต่างๆ ให้ทุกคนได้รู้ว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นั้น ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือกิจการอะไรที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ย ที่คุณทำมา คุณจะได้รับการเปิดเผย แล้วก็เป็นที่ยอมรับของสังคมแล้ว เพราะฉะนั้นตั้งมั่นนะคะ ตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้เชื่อมั่นค่ะ ว่าสิ่งที่คุณทำไว้ดีแล้ว มันจะส่งผลดีมาให้คุณ เพราะฉะนั้นตัวตนของคุณในช่วงเวลานี้ต้องมีสติอยู่เสมอ และสิ่งที่คุณทำดีอยู่ จงทำดีต่อไปค่ะ และมันจะทำ ทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จได้นะคะ มาดูกันค่ะว่าหน้าที่การงานจะเป็นอย่างไรบ้าง หน้าที่การงานบอกว่าคุณเป็นผู้นำมาก คุณเป็นผู้นำค่ะ คุณเป็นผู้นำอย่างแท้จริงเลยแหละ คุณมีความคิด มีทัศนคติที่กว้าง และคุณเป็นคนที่สู้อะ เหมือนเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรเลยอะ ไม่ว่าจะงานหนักแค่ไหนอะ คุณก็รู้สึกว่าคุณต้องทำ คุณต้องทำ เพราะคุณมีคนที่รอคอย หรือมีคนที่เขาต้องการให้ ให้คุณเป็นผู้นำ พาไปในสิ่งที่เขาอยากจะให้คุณพาไป อย่างเช่น หน้าที่กิจการอะไรที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ย ทุกคนอาจจะคิดว่า อืม มันหมดหวังแล้ว แต่คุณน่ะยังสามารถที่จะกระตุ้นทุกคนให้ลุกขึ้นมา แล้วก็พาทุกคนก้าวไปสู่หน้าที่การงานที่มันกำลังจะล้มลง แต่คุณกลับผลักดัน แล้วก็ทำให้มันรู้สึกเข้มแข็งขึ้น แล้วก็พร้อมที่จะลุยเต็มที่มากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นงานการของคุณที่คุณจะทำเนี่ยมาเต็มที่มากค่ะ ตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้บอกเลยค่ะ ว่าคุณจะลุยงานเต็มที่มาก ถึงมันจะเหนื่อยหนัก แต่คุณทำแล้วคุณสำเร็จค่ะ คุณจะมีคนคอยช่วยเหลือ คนประคอง มีกัลยาณมิตรที่ดี หรือมีคนที่คอยสนับสนุนที่ดี ที่ดีให้กับคุณ เพราะฉะนั้นคุณมีความหนักแน่นและมุ่งมั่น แล้วทำให้ถูกต้อง หน้าที่การงานของคุณทำด้วยความรอบคอบ และคุณจะก้าวไปสู่ความสำเร็จ และมีผลงานที่โดดเด่นมาก เพราะฉะนั้นหน้าที่การงานตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ ขอให้คุณมีสติ แล้วตั้งใจทำด้วยความรอบคอบ งานของคุณจะผ่านไปด้วยดี และมีผลงานโดดเด่นมากค่ะ มาดูกันค่ะว่าการเงินจะเป็นอย่างไร การเงินค่อนข้างจะหางาน หา หาเงินหนักหน่อยนะคะ อาจจะหาเงินตัวเป็นเกลียวเลยก็ว่าได้ แต่มีนะ คุณยังพอมีหา มี มี มีช่องทางหาเงินน่ะ คุณยังมีโอกาสค่ะ คุณจะมีคนเข้ามาแนะนำให้คุณไปพบกับ สิ่งใหม่ๆ หรือไปพบกับใครที่เขามี มีเงินก้อนหรือเงินทุนน่ะ หรือคุณจะได้โอกาสที่ได้เงินลงทุนมาสักก้อนหนึ่ง ด้วย ด้วยการ ด้วยตัวของคุณเองเนี่ยนะ คุณต้องเข้าไปพบปะผู้ใหญ่ หรือเข้าไปพูดคุยเจรจากับคนที่เขา มีทุนหนากว่าคุณ คุณไปให้โชว์ผลงานให้เขาเห็นว่าตัวคุณเองนั้นมีช่องทางที่จะทำแบบนี้แล้วทำได้สำเร็จ ตัวคุณเองต้องสู้ค่ะ คุณเหมือนเหนื่อยมากตัวคนเดียวเหมือนแบบสู้สุดฤทธิ์เลยที่ผ่านมา ตอนนี้ก็ยังต้องสู้ค่ะ ตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมก็ยังต้องสู้อยู่ แต่สู้ครั้งนี้คุณจะมีเงินกลับมาให้คุณหายเหนื่อย ถึงแม้คุณจะรู้สึกว่ามันยังไม่คุ้มค่ากับที่คุณควรจะได้ แต่มันก็จะเป็นเงินที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าคล่องมือขึ้น การเงินของคุณตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมไปมันจะคล่องมือขึ้นค่ะ มันจะค่อยๆมี การปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีช่องทางหาเงินได้ได้ชัดเจนขึ้น ขอให้คุณยึดมั่นอยู่ในความดีและทำงานอยู่ในความซื่อสัตย์สุจริต งานการของคุณจะเป็นที่ไว้ใจ การเงินของคุณก็จะเริ่มมีคนมา support มีคนเข้ามาช่วยเหลือให้คุณน่ะได้ทำได้อย่างเต็มที่และมีเงินหมุนได้อย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นการเงินของคุณตอนนี้เหมือนมีโอกาสดีๆเข้ามาแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นจงอยู่ในความซื่อสัตย์และความดีนะคะ ทำอย่างตรงไปตรงมาด้วยความซื่อสัตย์สุจริต แล้วคุณจะเป็นที่เชื่อถือของทุกคน แล้วคนก็อยากจะมาร่วมลงทุน และทำให้คุณรู้สึกว่า อืม เงินที่มันเคยฝืดเคือง หรืออะไรติดขัด มันจะคล่องตัวขึ้น คุณจะเหนื่อยหน่อย แต่คุณกลับกลายเป็นว่าคุณมีการใช้จ่ายหรือทำอะไรก็แล้วแต่ มันคล่องตัวกว่าที่คุณผ่านมามาก เพราะฉะนั้นสู้นะคะ การเงินของคุณกำลังจะดีขึ้นแล้วค่ะ มาดูกันค่ะ ครอบครัวความรักเป็นอย่างไรบ้าง ครอบครัวความรักของคุณ ตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่าอาจจะรู้สึกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างหลายสิ่งบางอย่างที่คุณนะสับสนวุ่นวายมาก ค่อนข้างจะมีเรื่องนู้นมาประเดประดังทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่าย ความเบื่อหน่ายของคุณมันจะเกิดขึ้นจากอารมณ์ของคุณที่มันรู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจแค่นั้นเองค่ะ แต่จริงๆแล้วในสิ่งต่างๆรอบตัวคุณในครอบครัวคุณยังดีนะคะ ยังรักกันดี ยังให้ความใส่ใจกันดี แต่เพียงแต่อารมณ์บางอารมณ์ของคุณน่ะเป็นอารมณ์ที่เบื่อหน่ายแล้วก็รู้สึกเออไม่พอใจกับสิ่งนู้นสิ่งนี้ มันเป็นอารมณ์ค่ะ คุณต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีค่ะ คุณอย่าอย่าทำให้ตัวเองรู้สึกว่าเอาอารมณ์เป็นใหญ่ ถ้าคุณไม่เอาอารมณ์เป็นใหญ่ คุณจะรู้เลยว่าครอบครัวของคุณน่ะเป็นครอบครัวที่ดีมาก แล้วคุณก็ประคองครอบครัวไปได้ได้ได้ด้วยดีด้วย แล้วทุกคนในครอบครัว ทุกคนรักคุณ ไม่อยากให้คุณต้องลำบาก แต่ทุกคนก็เหมือนเหมือนไม่มีที่พึ่งที่ไหนนอกจากคุณน่ะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะทำให้คุณหงุดหงิดใจนิดนึงว่าทำอะไรก็รู้สึกว่ามันต้องแบบ แบ่งรับแบ่งสู้กันหน่อย อย่างน้อยคือมันทำให้คุณรู้รู้ว่าตัวคุณเองยังมีคุณค่านะคะ เพราะฉะนั้นครอบครัวเนี่ยคุณคือคนสำคัญของครอบครัว ถึงแม้มันจะมีเรื่องหงุดหงิดใจทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจอะไรก็แล้วแต่เหอะ ขอให้คุณตั้งสติว่านั่นแหละคือคุณคือคนที่เขาไว้วางใจ เขาจึงอยากจะขอให้คุณเข้ามาช่วยเหลือ หรืออยากให้คุณดูแล และคุณเองก็เป็นคนที่ชอบที่จะดูแลครอบครัว ชอบที่จะดูแลคนรักอยู่แล้ว แต่เพียงบางครั้งอารมณ์ของคุณน่ะ มันจะเป็นอารมณ์แปรปรวน อารมณ์แบบออกจะเบื่อหน่ายจังเลย เรื่องนี้ก็ไม่ได้ดั่งใจ เรื่องนั้นก็ไม่ได้ดั่งใจ อารมณ์ของคุณมันอาจจะพลิกแปรแปรเปลี่ยนแบบได้ง่ายนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้น ควบคุมอารมณ์หน่อยค่ะช่วงเนี้ย ช่วงครึ่งปีหลังไปเนี่ยอารมณ์คุณจะสวิงมากเลย แต่ถ้าคุณตั้งสติได้ รู้ว่าสิ่งที่คุณจะทำเพื่อคนที่คุณรักทำไปเพื่อทุกคนมีความสุข คุณเองก็มีความสุขเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตั้งสติแล้วอย่าทะเลาะคนกับคนในครอบครัว ให้โอกาสกันและกัน และครอบครัวของคุณจะเป็นครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์และมีความสุขอย่างที่คุณฝันไว้เลยล่ะค่ะ มาดูกันค่ะว่าไพ่เตือนให้ระวังอะไรบ้าง ไพ่เตือนให้ระวังเรื่องการคิดอะไรก็แล้วแต่ คิดให้มีสติ คิดอย่างยับยั้งชั่งใจ คิดให้รอบคอบ ทำอะไรก็ตามแบ่งรับแบ่งสู้ อย่าใช้อารมณ์ อย่าใช้ อย่าใช้ความรุนแรงเด็ดขาด คุณต้องมีสติมากๆค่ะ ในครึ่งปีหลังเนี่ยขอให้คุณมีสติ ไม่ว่าจะปัญหาเรื่องเงินจะหนักแค่ไหน ปัญหาการงานจะหนักแค่ไหน หรือสิ่งรุมเร้ารอบตัวคุณมันจะถาโถมมาแค่ไหน คุณต้องมีสติค่ะ ไพ่เตือนให้เราว่าคุณต้องมีสติ อย่าใช้อารมณ์เด็ดขาด เพราะถ้าคุณใช้อารมณ์เด็ดขึ้นมา อะไรหลายๆอย่างที่มันกำลังจะดีขึ้น มันจะพังทลายลงไป เพราะฉะนั้นขอให้คุณตั้งสติ คุณจะมีความบอบบางมากในช่วงนี้ คุณจะมีความรู้สึกว่ากังวลแล้วก็มันสับสนไปหมด แต่ถ้าคุณตั้งสติได้ คุณจะเข้าใจเหตุและผลของคนอื่น คุณสามารถพลิกชะตาชีวิตจากที่มันเคยวุ่นวาย มันจะกลายเป็นความสมดุล จะกลายเป็นความละมุนละไมของความรู้สึกของครอบครัว หรือความรู้สึกของหน้าที่การงาน หรือการหาเงิน อะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมันวุ่นวายอยู่อะ ถ้าคุณตั้งสติได้ คุณรอบคอบ ยับยั้งชั่งใจได้ ชีวิตของคุณจะกลับมาสดชื่นผ่องใส ไพ่เตือนให้ระวังเรื่องการใช้อารมณ์อย่างมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณมีสติอยู่เสมอ คุณต้องยึดมั่นเลยค่ะว่าถ้าคุณทำอะไรไปแล้ว ถ้ามันเสียหายไปแล้วมันกลับคืนมาไม่ได้ เพราะฉะนั้นจงตั้งสติค่ะ คิดก่อนทำเสมอ ทำอะไรก็ตามให้นึกถึงสิ่งดีๆของกันและกันเอาไว้เสมอ เพราะฉะนั้นคนเราถ้ามีอะไรผิดพลาด คุณให้อภัยได้ ให้อภัยกันนะคะ แล้วชีวิตคุณจะกลับมามีอะไรที่ดีๆกลับมาหาชีวิตคุณอีกมากมาย และอะไรที่มันวุ่นวายอยู่มันจะกลับมาสมดุล มันจะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึก อืม พอใจ ไม่ว่าจะการเงินอะไรที่ต้องหมุนหนักหนาอยู่ตอนเนี้ย มันก็จะค่อยๆคลี่คลายขึ้น มันยังหมุนได้คล่องค่ะ ครึ่งปีหลังเนี่ยเงินของคุณก็จะหมุนได้คล่อง เพราะฉะนั้นคุณต้องตั้งสติ มีขาดเหลือตรงไหน เอาหยิบจับมาแบ่งปันกันได้ คุณแบ่งปัน อย่าไปเครียดกับมันค่ะ อะไรที่เสียไปแล้วเสียไป ให้เริ่มต้นใหม่นะคะ ตั้งสติ ให้โอกาสกันและกัน ขอให้คุณมีสติค่ะ ครึ่งปีหลังเนี้ย ตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมไป ไพ่เตือนให้ระวังให้คุณมีสติเสมอ เพราะฉะนั้นตั้งมั่นอยู่ในสติ อยู่ในศีลธรรมอันดีให้ดีที่สุดนะคะ แล้วคุณจะกลับมาชีวิตที่สดชื่นที่ดีงามอย่างที่คุณหวังไว้เลยค่ะ มาดูกันค่ะว่ามีตัวช่วยหรือไพ่เสริมอะไรบ้าง ไพ่ตัวช่วยบอกให้คุณอดทนค่ะ อดทน เสียสละค่ะ คุณต้องเป็นผู้เสียสละ คุณต้องอดทนและเป็นผู้เสียสละค่ะ ไพ่ให้คุณบอกเลยว่าจะ คุณจะเป็นคนที่เสียสละ แล้วคุณจะได้รับสิ่งดีๆกลับมามากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นใน ในระหว่างเนี้ย อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นไป ที่มันเสียหายไปแล้ว ไพ่บอกให้คุณอดทน แล้วก็คุณจะได้สิ่งดีๆ คุณจะมีบ้านใหม่ คุณจะมีในครึ่งปีหลังเนี่ย คุณจะมีโอกาสหาเงินตั้งสติแล้วก็ปลูกบ้านใหม่ คุณจะมีโอกาส มีโอกาสได้บ้านหลังใหม่ หรือคุณจะมีโอกาสได้ซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ช่วยทำให้คุณมีบรรยากาศที่สดชื่นขึ้น ขอให้คุณน่ะอดทนก่อน ตั้งสติก่อนว่าอะไรที่คุณทำไปอ่ะ คุณทำเพื่อทุกๆคนแล้วผลสุดท้ายความสุขมันก็กลับมาหาคุณ เพราะฉะนั้นการ การที่คุณทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้คุณใช้สติเสมอนะคะ ไพ่บอกให้คุณมีความเสียสละแล้วก็รู้สึกผ่อนคลาย รู้จักผ่อนคลาย รู้จักที่จะให้โอกาสกันและกัน แล้วคุณจะได้รับสิ่งดีๆกลับมาเยอะแยะ เหมือนคุณกำลังจะมีแผนที่จะปลูกบ้านใหม่ หรือต่อเติมบ้านใหม่ หรือทำกิจกิจการอะไรเนี่ย คุณตั้งสติค่ะ แล้วรอบคอบ และค่อยๆทำ ฟังเสียงของทุกคนในครอบครัว ฟังเสียงของตัวเองว่าชอบแบบไหน ฟัง ฟังเสียงของคนรอบครอบ รอบข้างว่าเขาชอบแบบไหน แล้วคุณก็สามารถที่จะปรับใช้ แล้วก็อยู่ร่วมกันได้ เพราะฉะนั้นไพ่ที่เข้ามาเสริมช่วยคุณตรงนี้ก็คือ ขอให้คุณมีสติ แล้วก็เสียสละได้ก็เสียสละไปค่ะ แล้วคุณจะได้สิ่งใหม่ๆกลับมา คุณจะได้บ้านหลังใหม่ หรือคุณมีโอกาสที่จะปลูกบ้านหลังใหม่ หรือบางคนอาจจะได้ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่ที่ใหม่ที่คุณไม่คุ้นเคย เพราะฉะนั้นขอให้คุณตั้งสตินะคะ ในครึ่งปีหลังนี้อะไรที่คุณพลาดไป อะไรที่คุณรู้สึกว่าทุกข์ใจ ปล่อยมันไปค่ะ อยู่ใน อยู่ในความรู้สึกที่เป็นอดีต ให้มันเป็นอดีตไปค่ะ เอาปัจจุบันนี้ว่าเรามีอะไรอยู่ คุณตั้งสติมองให้รอบคอบ แล้วอะไรที่มันเสียไปแล้วเสียไป ตั้งสติใหม่ เริ่มต้น แล้วคุณจะได้สิ่งใหม่ๆกลับมา คุณได้เจอโลกใหม่ๆ คุณจะได้พลิกชีวิตกลับจากร้ายกลายเป็นดี เชื่อมั่นเถอะค่ะ ว่าในครึ่งปีหลังขอให้คุณมีสติ แล้วสิ่งดีๆจะกลับเข้ามาหาคุณ ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ให้ผลไม่ผิดตัว แล้วสิ่งต่างๆเหล่านั้นจะกลับมาหาคุณ มาดูกันค่ะว่าอยากจะให้คุณไปทำบุญ หรือว่าอยากให้คุณไปมีอะไรที่อยากจะเสริมให้คุณได้รู้สึกว่ามันคล่องตัวกว่านี้ขึ้นมั่ง ดูไพ่เสริมสักนิดนะคะอ๋อ ไพ่บอกว่าตอนเนี้ยให้คุณไปทำบุญ เกี่ยวกับการช่วยเหลือสงเคราะห์ คนพิการหรือคนยากไร้อะไรก็ได้คนที่เขาร่อนเร่อะไรก็ได้ค่ะทำบุญให้กับคนเหล่านั้นเขาเพราะว่าเขาอดอยากเขาต่อสู้เขาฝ่าฟันและชีวิตของคุณที่มีอุปสรรคที่มีความไม่เข้าใจกันอยู่อะมันจะผ่อนคลายขึ้นคุณจะเห็นอกเห็นใจคนอื่นมากขึ้นเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีสติปัญญาดีอยู่แล้วถ้าคุณมีโอกาสที่จะไปช่วยเหลือคนพิการคนยากไร้คนตาบอดอะไรก็ได้หรือบริจาคโลงศพก็ได้นะคะช่วยเหลือผู้ยากไร้หรือเด็กนักศึกษาที่ยากไร้ขาดแคลนไม่มีอาหารกินก็ได้เนี่ยคุณไปช่วยเหลือสงเคราะห์เขาและไอ้กะความคิดของคุณอะไรที่มันทำให้คุณอยากจะได้สิ่งใหม่ๆหรือว่ากำลังคิดวิตกกังวลอะไรอยู่เนี่ยมันก็ทำให้คุณผ่อนคลายขึ้นหรือไม่คุณก็จะมีช่องทางอย่างที่คุณคาดคาดไม่ถึงเกิดขึ้นกับคุณก็ได้เพราะว่าคุณมีจิตใจที่เป็นคนที่จิตใจที่เหมือนที่พร้อมที่จะช่วยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมีโอกาสทำบุญทำบุญกับคนพิการทำบุญกับคนที่เขาไม่ได้มีโอกาสคนด้อยโอกาสอะหรือสัตว์ที่มันกำลังจะถูกฆ่าอะไรก็ได้พวกเนี้ยมันจะช่วยทำให้คุณเสริมดวงคุณครึ่งปีหลังทำให้คุณมีชีวิตคล่องขึ้นการเงินของคุณก็จะกลับมาหมุนงานหมุนทั้งงานการทั้งการเงินมันจะหมุนได้คล่องขึ้นน่ะคุณลองไปช่วยดูค่ะมันจะพลิกชะตาชีวิตของคุณแต่คุณต้องทำด้วยใจเนาะทำด้วยความรู้สึกที่เอออยากจะช่วยเขาจังเลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะทำดูค่ะแล้วคุณน่ะก็จะได้มีโอกาสดีๆใหม่ๆแล้วคุณจะได้เห็นด้วยว่าสิ่งที่คุณมีอยู่อะที่คุณมีอยู่ที่คุณเบื่อหน่ายอะมันมันจริงๆแล้วมันดีมากกว่าคนอีกคนอื่นที่เขามีเยอะเลยอะแล้วอะไรกันต่างๆที่คุณคิดว่าปัญหามันวุ่นวายมากเลยอะที่คุณต้องใช้สติมากเลยอะคุณจะเห็นเลยว่าเออคุณจะโล่งไปเลยว่าเออคนอื่นที่เขาลำบากน่ะเป็นยังไงแล้วคุณจะคิดรอบคอบขึ้นแล้วทำอะไรคุณก็จะทำคล่องตัวขึ้นการงานที่คุณเคยรู้สึกว่าอื้อฮือเหนื่อยหนักมากเลยต้องสู้คนเดียวเนี่ยคุณจะทำได้รู้สึกว่ามั่นใจขึ้นเพราะว่าคุณรู้สึกมีพลังบวกจากการให้ถ้าคุณเป็นผู้ให้คุณก็จะเป็นผู้รับที่ดีเช่นกันเพราะฉะนั้นไปทำบุญเสริมดวงค่ะทำบุญเสริมดวงช่วยเหลือคนพิการคนยากไร้เด็กด้อยโอกาสอะไรก็ได้ที่เขารู้สึกว่ายากไร้อะคนที่ไม่มีอะคุณจะได้รู้สึกว่าอืมมีพลังและชีวิตคุณจะพบเลยว่าตัวคุณเองนั้นน่ะจริงๆแล้วมีสิ่งดีๆมากมายเพราะฉะนั้นขอให้คุณตั้งสตินะคะยึดมั่นค่ะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมันให้ผลไม่ผิดตัวจริงๆค่ะขอให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกคนตั้งมั่นเชื่อมั่นว่าจะทำดีต่อไปและคุณจะประสบความสำเร็จในครึ่งปีหลังนี้ขอให้คุณทุกคนมีชีวิตที่ดีนะคะชาวราศีเมษ